ได้แน่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ หรือ Nomsweet Tarot นะคะ วันนี้มา pick a card ในหัวข้อ เขายังมีเขาอยากมีเราอยู่ในชีวิตไหมและอยู่ในสถานะอะไรนะคะ อันนี้ <coughs> สำหรับคนที่มีปัญหานะ ไม่ใช่แบบคนที่แบบมีความรักที่ดีแล้วเข้ามาดูทำให้จิตตกนะคะ การอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ nomsweetwitch ห้าหกสามห้าห้าหกนะคะ วันนี้มีไพ่ทั้งหมดสี่กองให้เลือกค่ะ กองแรกคือกองน้องวิชเลยค่ะนี่ เห็นไหม กองที่สองคือน้องซอมบี้ค่ะ กองที่สามคือกองน้องคี กองที่สี่คือกองน้องโรสค่ะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ หลับตานะคะ และจินตนาการถึงหน้าคนที่เรานะคะกำลังคิดถึงอยู่ค่ะ แล้วถามคำถามกับไพ่ว่าเขายังอยากมีเราอยู่ในชีวิตไหมและ อยู่ในสถานะไหนนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ บอกอีกนิดนึงหากใครสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ nomsweetwitch ห้าหกสามห้าห้าหก ซึ่งคุณแม่ทิ้งรายละเอียดในการแอดไลน์ไว้ข้างล่างแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ไพ่กองแรกนะคะกองน้องวิชนะคะ เขาอยากมีเราอยู่ในชีวิตไหมนะคะ ขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองไพ่น้องวิชนะคะ แล้วก็ขอเช็ค energy คุณนะคะ กับเขานะคะ ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ เป็นแบบไหนนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ แล้วอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้สถานการณ์คุณกับเขาเป็นแบบไหนคะ สถานการณ์คุณกับเขาได้ The High Priestess Ace of Swords Ace of Pentacles Four of Swords และเป็นไพ่ของ Nine of Swords คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของราศีมีนเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์วันจันทร์อาทิตย์เสาร์พฤหัส แม่มองว่าตอนนี้คุณสองคนดูนิ่งๆ และพฤติกรรมของคุณกับเขาบางครั้งมันดูอึดอัดมันดูเหนื่อยอะค่ะ คนคนอ่าคนคนนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจ หรือในลักษณะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาให้กับคุณเลย แต่ถามว่ายังคบยังคุยกันอยู่ไหม มันก็ยังคุยกันบ้างอะค่ะ มันเป็นไพ่ของสี่ไม้เท้าขึ้นมา แต่ด้วยคำว่าเก้าไม้เท้าอะค่ะ คุณต้องบอกกับตัวเองเลยว่าคุณเหนื่อยมากนะ คุณเหนื่อยมาก ตอนนี้คุณกำลังถามตัวเองว่า ฉันจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี ด้วยองค์รวมของหน้าไพ่มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆ และเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวของคุณเองนั้น เริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ เขารักเราไหม เขาจริงจังกับเราไหม เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับเขา อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ <coughs> เขารู้สึกยังไงกับคุณ จากหน้าไพ่ณเวลานี้เป็นไพ่แปดถ้วยค่ะ เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ เป็นไพ่สิบไม้เท้า เขาก็คงยังรู้สึกดีอยู่อะแต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสไปกับในเรื่องของงานหรือในลักษณะที่เรียกว่าชีวิตส่วนตัวค่ะ ไพ่อ่า strength ขึ้นมา คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ ชาวธาตุน้ำ หรือชาวธาตุลม แต่กำลังมองว่าตัวเขาก็รู้สึกดีแหละ แต่ถามว่าเขาเขาทำแบบรู้สึกดีแต่แบบไม่ได้สนใจอะไรในในกับตัวคุณมากๆ เพราะอย่างที่บอกสิบไม้เท้ามันคือการทำงานของเขาหรือเวลาของเขาที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายและยุ่งยากมากๆเลย ถามว่าทีนี้ไพ่สองถ้วยคืออะไร ไพ่สองถ้วยคือ Queen of Swords แม่กำลังมองว่าตัว ตัวของเขาเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอะ คือการกระทำของเขาอะค่ะ มัน มัน มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ชัดเจนขนาดที่ว่าจะชอบคุณ แต่ว่าถ้าคุณไปแล้วว่า ตัวเขาก็จะแบบ <coughs> รู้สึกว่าแบบ อ้าว ทำไมพูด พูดไม่รู้เรื่องหรอ ฟังไม่รู้เรื่องหรอ อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่า เอ้ย ฉันไม่ ฉันไม่ว่าง ฉันยุ่งอยู่อะค่ะ ง่ายๆเลยตอนนี้เขากำลังรู้สึก เขาก็รู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ ทีนี้เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์คะ เป็นไพ่เก้าถ้วยเขาเป็นแบบนี้คุณต้องทำใจ คุณมีเขาแล้วเหมือนไม่มีอ่ะ แล้วการคบคุณ การที่คุณกับเขาคบกันหรือคุยกันอ่ะ มันเป็นไพ่หกไม้เท้าอ่ะ หกไม้เท้าในที่นี้คือชัยชนะ แต่เมื่อมันเป็นหกไม้เท้า reverse นั่นคืออารมณ์ของคนที่แบบ เหนื่อย คุณจะต้องเหนื่อยมากๆเลย เขาไม่ทำยังไงค่ะ เป็นไพ่เก้าถ้วย คือตัวเขาอ่ะ ใดๆแล้วอ่ะ เขาก็ยังโฟกัสกับตัวเขาเองอยู่ แล้วพอมันเป็นมันเป็นไพ่ห้าถ้วยมันบ่งบอกว่าแบบ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงก็เป็นแบบนี้อ่ะรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับนี่คือความเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะถามว่าเขายังอยากมีเราอยู่ในชีวิตไหม เก้าดาบ Nine of Swords นะคะ สี่เหรียญ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ อัศวินถ้วยถ้ามีคุณก็ต้องทำใจว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเป็นไพ่ห้าไม้เท้ามีก็ได้ไม่มีก็ได้เขารู้สึกดีกับคุณแต่เขาไม่ได้รักไม่ได้เชิงว่าแบบจะรักคุณแบบจริงจังอ่ะเขามีคุณก็ได้ค่ะไม่มีก็ได้ในความรู้สึกตรงนี้แต่ถ้ามีจะอยู่ในสถานะไหน Emperor คุณต้องเข้าใจเขาว่ามันเหมือนเพื่อนที่เดินทางไปด้วยกันโดยที่คุณอาจจะต้องแบบเดินทางช้ากว่าเขานิดนึงอย่าคิดเยอะอย่าคิดแยะเนี่ยเป็นไพ่ The Sun Reverse ตัวของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรู้แหละว่าควรจะต้องทำตัวยังไงแต่บางครั้งอะค่ะคุณก็อยากให้เขาสนใจในในในความรู้สึกของคุณบ้างเพราะฉะนั้นในในกองนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะอย่างที่บอกว่าเขาโฟกัสกับงานโฟกัสกับเงินโฟกัสกับตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะทีนี้เรามาดูความในใจของเขากันค่ะ ความในใจของเขา บางครั้งอ่ะเขาฉันรู้นะว่าเธออยากให้ฉันสนใจเธอรอเธอหันมา แบบแต่บางครั้งอ่ะฉันก็รู้สึกว่าฉันเหนื่อยฉันเข้าใจแหละว่าเธอเสียใจนะคะร้องบ้างก็ได้แต่ทำยังไงได้ล่ะถ้าแบบฉันแบบ เขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้าถ้าฉันแบบใส่ใจเธอมากหรืออะไรอย่างเงี้ยความเป็นตัวความความเป็นตัวตนของฉันความฝันของฉันมันก็จะไม่มีวันสำเร็จอะไรเงี้ยฉันก็คิดนะว่าฉันจะปรับปรุงตัวแต่ตอนนี้ฉันขอโฟกัสกับงานฉันขอโฟกัสกับเงินฉันขอโฟกัสกับตัวเองก่อนได้ไหมถ้าเธอจะอยู่ฉันก็พร้อมที่จะทำให้เธออยู่ถ้าเธอจะไปฉันก็ไม่ได้ห้ามอะไรแต่ขอรู้เอาไว้ว่าในบางครั้งการที่เธออยู่เธอต้องทำใจเลยว่าฉันเป็นคนแบบนี้ฉันโฟกัสกับชีวิตของฉันก่อนกับเรื่องอื่นฉันไม่โฟกัสแล้วฉันก็ไม่และพอพอมันเป็นไพ่แบบนี้แม่กำลังมองว่าแล้วทำไมมึงถึงเข้ามาในชีวิตกูหรือในลักษณะที่แบบยังให้กูอยู่ เข้าใจไหม แต่เอาเป็นว่าตัวของคุณก็ทนอยู่อะแม้ว่าคุณจะถามตัวเองว่าควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ซึ่งจากหน้าไพ่คือทนอยู่ได้อยู่ทนด้วยเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะเขาอยากให้คุณอยู่ไหมยังไงก็ได้แต่ถ้าอยู่คุณจะต้องยอมรับกับพฤติกรรมของเขาแบบนี้นะคะ กองที่สองค่ะน้องซอมบี้เขาอยากให้เราอยู่ในชีวิตเขาอยู่หรือไม่นะคะแล้วอยู่ในสถานะอะไรขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองน้องซอมบี้นะคะ ขอเช็ค energy ระหว่างคุณกับเขาด้วยค่ะ ว้าว Energy ระหว่างคุณกับเขาเป็นไพ่ของ Seven of Pentacles อยู่อย่างห่างๆหรือเปล่าเนี่ย Nine of Swords Ten of Swords The Death จบกันไปแล้วไหมอะ แล้วก็เป็นไพ่ของ Emperor ถ้าเคสของการจบไปแล้วค่อนข้างที่จะเจ็บปวดมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีไพ่สิบดาบ หรือคนที่อยู่ในสถานะนี้คือรักๆเลิกๆต้องบอกแบบนี้นะคะคนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินกรกฎพิจิกมีนคนที่เกิดวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ศุกร์พุธ คุณรักๆเลิกๆหรือในลักษณะความสัมพันธ์มัน on on off off ทับซ้อนไปเรื่อยๆค่ะรักไปเจ็บไปรักไประแวงไปรักไปเหนื่อยไปตรงที่บางครั้งเขาก็ดูรักคุณบางครั้งเขาก็ไม่ใส่ใจคุณไพ่สิบดาบมาบ่งบอกว่าคุณน่าจะเคยเลิกกันหรือมีการห่างกันไปสักระยะหนึ่งแล้วกลับมาคุยกันใหม่มันเป็นการ return แล้วก็หยุด full stop แล้วก็ return ใหม่แล้วก็หยุด full stop แบบนี้ไปเรื่อยๆทีนี้สิ่งหนึ่งเลยที่แม่มองเห็นมันคือไพ่อัศวินเหรียญอัศวินเหรียญในตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของ Knight of Pentacles คือคุณ มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณแช่แข็งตัวเองและก็นิ่ง คิดวิเคราะห์พิจารณาต่างๆว่ามันจะเอายังไง ไพ่สี่เหรียญมันบ่งบอกว่าตัวคุณก็เริ่มที่จะกลับมาดูแล้วว่า คุณได้อะไรจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้มันบ่งบอกว่าคุณอยากรู้ว่าคุณสำคัญในกับตัวเขาหรือเปล่าทำนองนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ Three of Cups คือถามว่าแบบ ตัวเขาก็รู้สึกดีนะกำลังมองว่า Three of Cups ในอันนี้คืออะไร The World เหมือนเขามีโลกอีกใบหนึ่งซึ่งทับซ้อนอยู่คุณอาจจะเจอคนที่เป็นความสัมพันธ์ทับซ้อน Third Party หรือมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเขารู้สึกดีกับคุณค่ะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญแต่ความรักของคุณดูเป็นไปไม่ได้แม่กำลังมองว่าคุณเจอคนที่มีเจ้าของหรือเปล่าคะหรือตัวของคุณเองนั้นที่มีเจ้าของ มันเป็นอะไรรักๆเลิกๆแบบนี้ค่ะเขารู้สึกดีนะเนี่ยไพ่หกเหรียญขึ้นมา แต่ก็อย่างที่บอกว่า ความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้บางคนแอบคบแอบคุยหรือในลักษณะรักๆเลิกๆกันแบบเนี้ยบางคนกลับไปคุยกับแฟนเก่าแล้วแฟนเก่าก็ มีใครอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งตัวคุณก็มีใครอยู่แล้วทำนองเนี้ยนะคะมันเหนื่อย แต่อีกเคสหนึ่งก็คือว่าสังคมคุณกับสังคมเขามันแตกต่างกันพ่อแม่คุณพ่อแม่เขาไม่เห็นด้วยกับการคบกันของคุณแต่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะทีนี้เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขาไหม Knight of Cups อยากสิ แต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้เป็นไพ่ Hierophant มันต้องดูความถูกต้องเนี่ย Two of Cups ถ้าเขาไม่มีเจ้าของนั่นหมายความว่า ครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยจริงๆนะ เขาอยากให้คุณมีอยู่อยู่ในชีวิตเขาแต่เขาไม่สามารถจะจัดการอะไรได้ ไม่สามารถจะวางแผนในชีวิตเขาได้ค่ะ เขาจึงได้แต่เป็นไพ่เด็กถือเหรียญก็คือนิ่งเฉยทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าจะอยู่ในชีวิตเขาเนี่ย จะอยู่ในสถานะอะไร Four of Swords Reverse Ten of Cups Reverse เหมือนเป็นรักที่ต้องหลบซ่อน รักที่ไม่สามารถเปิดเผย บางคนเป็น แอล จี บี ที แล้วบอกไม่ได้บอกที่บ้านด้วยซ้ำว่าเป็นนะ เอ่อ เหนื่อยจังเลยอ่ะ มันเปิดเผยไม่ได้อ่ะ เนี่ย ถ้าเปิดเผยมันเป็น The Sun คือคนก็จะรู้หลายๆอย่างแล้วซึ่งมันน่าจะผิดทำนองคลองธรรมหรือผิดแปลกไปบางอย่างจากชีวิตของเขา เขาอยากบอกอะไรคุณไหมคะ อิจฉาฉันอิจฉาคนอื่นที่ได้มีความสุข ฉันอิจฉาคนหลายๆคนรอบข้างฉันที่แบบมีความสุขและรักกันได้ แต่บางครั้งฉันก็อยากจะบอกคุณว่าฉันแล้วไงใครแคร์ ถ้าคุณเจอคนที่มีเจ้าของเขาจะไม่แคร์นะ ว่าเมียเขาหรือแฟนเขาคิดยังไงหรือแบบเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเขาก็อยากจะออกมาคุยกับคุณเนี่ยแหละ เนี่ย แต่แบบ ฉันน่ะอยากจะพูดว่าดีใจด้วยนะ ถ้าเธอเดินไปจากฉันแล้วเจอเจอเจอคนอื่นๆ แต่ใดๆแล้วว่ารู้ไหมว่าฉันเหงานะ ฉันคิดถึงคุณ แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ บางครั้งฉันก็อยากจะแหกกฎฟ้าแหกกฎสวรรค์มาคบกับคุณจริงๆ แต่ก็อย่างที่บอกว่าบางครั้งอ่ะความถูกต้องมันต้องมาก่อน ครอบครัวมันต้องมาก่อน หรือความถูกใจมันต้องมาก่อน ซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำให้คุณน่ะอยู่ในชีวิตฉันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะขอโทษคุณเหมือนกันนะคะ กองนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนคือถ้าเขายังไม่เลิกกับเมียเขาก็อยากกลับมาคบกับคุณนี่แหละ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันทำให้มันรักกันไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็การอ่านครั้งนี้มันคือ general เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถูกต้องยังไงต้องขออภัยด้วยค่ะ กองที่สามค่ะ น้องคีนะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากให้เราอยู่ในชีวิตเขาไหมและอยู่ในสถานะอะไรนะคะ คนที่เลือกกองนี้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ และแม่ขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองนี้ค่ะ ขอใช้ energy ระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ <coughs> ว้าว เด็กถือดาบนะคะ Page of Swords นะคะ Four of Cups Two of Swords Five of Cups และเป็นไพ่ของ Queen of Swords คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มีพลังงานของชาวธาตุไฟคือเมษกับธนู คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์พฤหัส อืม ตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมาค่ะ อาจจะเป็นแบบ เพื่อนรักรักเพื่อนเพื่อนแอบรักอ่าเพื่อนแอบรักเพื่อนพี่แอบรักน้องเป็นพี่น้องที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะห่างๆแล้วชอบกันหรือในลักษณะแบบคุณชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณเฝ้าดูพฤติกรรมเขาซึ่ง ถามว่าเขาสงสัยไหมเขาก็รู้ว่าคุณชอบเขา หรือคุณแอบจะแอบชอบเพื่อนแล้วคุณบอกชอบเพื่อนแล้วเขาก็ดูนิ่งเฉยไป บางคนคบกันในลักษณะของคำว่าไม่มีสถานะแล้วคุณก็บอกความในใจทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาก็นิ่งเฉยไป มีเป็นคนคุยที่ไม่มีทิศทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ต้องบอกแบบนี้เนาะ ซึ่งกำลังมองว่า มันเหนื่อยตรงที่มันมันไม่มีอะไรที่มัน สมหวังเลยเพราะว่ามันเจ็บปวดเพราะเป็นไพ่ห้าถ้วย มีเขาก็เหมือนไม่มีเหมือนคุณพยายามเพียงฝ่ายเดียวอะค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ แปดไม้เท้า คือเขารู้สึกแบบ The Hermit ถ้าคุณเป็นเพื่อนเนาะแล้วบอกชอบเขา เขาไม่ได้ชอบคุณเนาะเขาปฏิเสธ เขาคิดกับคุณเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นคนคุยที่ไม่มีการพัฒนาจริงๆไม่ว่าคุณจะทำดียังไงอ่ะมันเป็นไพ่ Empress Reverse นะเขาก็พยายามที่จะไม่สนใจ หรือแบบพยายามแบบไม่อยากให้ความหวังคุณแล้วทำนองเนี้ยค่ะ แต่หากคุณเป็นคนคุยที่ไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์กำลังมองว่า มันจะเป็นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งมันเหนื่อยจริงๆ แต่ถ้าเป็นแฟนกัน ดูเขาไม่สนใจคุณเลยอ่ะไพ่มันออกมาหดหู่มากเลยค่ะต้องขอโทษนะคะถ้าอ่านไพ่ไม่ดี แต่ไพ่มันเป็นแบบนี้จริงๆเขาให้คุณได้แค่เป็นพี่น้องหรือแค่คนคุยคนรู้จักถามว่าเขายังอยากมีเราอยู่ในชีวิตไหมโอ้โหจริงๆไพ่มันตอบแล้วเนาะ มีได้นะ แต่แบบอยู่อย่าห่างๆอย่างห่วงๆ Hangman The Magician และไพ่สิบไม้เท้าอย่าพยายาม มีได้แต่อย่าพยายามอะไรให้ไปมากกว่านี้ มีได้ แต่คุณจะต้องแบบ ไม่ทำให้เขาอึดอัดใจอยู่ได้ แต่ถ้าคุณไม่สนใจเขาไม่สนใจคุณคุณอย่าเรียกร้องอะไร และอยู่ในสถานะไหนซึ่งมาตอบตรงๆอยู่แล้ว Queen of Pentacles ไม่ได้มีสถานะ คืออยู่แบบเนี้ยอยู่ไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณจะไปเขาก็ไม่ว่านะแปดถ้วยขึ้นมาเขาขอเขายังบอกเลยว่าขอให้คุณแบบไปเจอคนที่ดีๆกว่านี้อยู่แบบนี้อยู่แบบไม่มีสถานะอ่ะ โหเจ็บปวดว่ะ แล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมคะมีแน่นอน ฉันรู้นะว่าเธอแอบชอบฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะฉันรู้ฉันรู้ทุกอย่างว่าเธอคิดยังไงแต่เธอควรจะ move on ไปจากฉันได้แล้วนะมันไม่มีมันไม่มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ที่สำคัญอ่ะฉันไม่เคยสนใจคนอื่นนั่นหมายความว่าแม้กระทั่งตัวคุณเขาก็ไม่สนใจ หรือเขาไม่ได้สนใจในความรักอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ เราได้แค่แอบชอบแอบรู้สึกดีหรือแค่เป็นคนคุยที่ไม่มีสถานะแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้ move on เถอะค่ะคุณจะแบกแบบเนี้ยความเจ็บปวดไว้ทั้งชีวิตก็คงจะไม่ได้นะคะ เขายังอยากให้คุณ move on เลยเพราะฉะนั้นคุณต้อง move on นะคะโอเคค่ะ กองสุดท้ายนะคะน้องโรสเขาอยากให้เราอยู่ในชีวิตเขาไหมและอยู่ในสถานะอะไรนะคะเรามาดูกันค่ะขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองน้องโรสนะคะ ขอเช็ค energy ระหว่างคุณกับเขาด้วยค่ะ อืม Strength Chariot Four of Cups The Lover Knight of อ่า Page of Cups อืม The Lover คืออะไรสงสัยโอเค Two of Cups The World คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุดินพฤษภกับมังกรชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีสิงห์ ธนู คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารพฤหัสเสาร์พุธจันทร์ศุกร์ ทำไมแม่มองว่าคุณสองคนดูนิ่งๆเฉยๆบางคนเดินออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วกลับมาคุยกันใหม่ หรือในลักษณะรอทะเลาะกันมีปัญหากัน บล็อกกันหรือไม่คุยกันแล้วรอให้กับให้ให้อีกฝ่ายหนึ่งมาง้อ เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Lover กับ Two of Cups มาถ้าคุณเป็นแฟนกันคุณกำลังแบบ มีปัญหาหรือเป็นคนคุยที่คุณกำลังงอนอ่ะ แล้วคุณรอให้เขามาง้ออ่ะรอให้เขากลับมาพูดคุยอ่ะ คือมันมีหลาย ๆ อย่างที่คุณกับเขาดูแบบไม่เข้ากันเลย mindset attitude ต่าง ๆ นะคะ อ่ากำลังมองว่าในสถานการณ์แบบนี้มันเป็นไพ่ The Star เหมือนตอนนี้คุณกำลังไถ่ถามตัวเองว่าคุณจะเอายังไงไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี คุณกำลังมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน มันมีอะไรที่มัน ใช่ มันมีอะไรที่มันไม่ใช่ มันมีอะไรที่แบบ ไม่ชัดเจนหรือยังไง คือคุณไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง เพราะไพ่ The Star ตอนนี้คุณน่าจะ healing ตัวเองอยู่ แล้วกำลังถามตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันควรจะกลับไปคุยกับเขาไหมหรือฉันควรจะรอให้เขาโทรมาหาฉันดีหรือติดต่อมาดี คือมันเป็น energy ที่สับสนและเหนื่อยมากๆเลย ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ สิบดาบ ถ้าคุณเดินออกมาจากเขาเขาเสียใจ และเขาก็เสียใจกับพฤติกรรม ไพ่แบบห้าสี่ดาบ คิงดาบ เจ็ดเหรียญ ตอนนี้เขาว่าแอบส่องคุณอยู่ หรือแบบถ้าคุณ คุณบล็อกกันเนาะเขาก็จะมีแอดหลุม แล้วเขากำลังตัดสินใจว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะนี่เป็นไพ่เด็กแบบดาบทั้งหมดเลยอะ แล้วไพ่เจ็ดเหรียญมันได้แต่อยู่อย่างห่างๆแบบขอให้เขาเรียกว่าอะไรพักใจพักระยะห่างกันสักพักเป็นน้องหวายอะ ห่างกันสักพักห่างกันสักพักอย่างเงี้ย คือ คุณสองคนน่าจะมีปัญหากันแล้วก็แบบเคลียร์กันไม่ลงตัว ซึ่งแม่มองว่าแบบสุดท้ายเดี๋ยวมันจะมีการติดต่อกลับมาสองไม้เท้าอ่ะ ไม่อาจจะเป็นคุณไปติดต่อหาเขาหรือเขาติดต่อหาคุณแต่เอาจริงๆนะตอนนี้เขากำลังชั่งจิตชั่งใจ ว่าแบบ ฉันจะเอายังไงดีฉันจะทำยังไงดีความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วเขาจะทำยังไงล่ะ สิบไม้เท้าอ่ะ ถ้าคนนี้ไม่บ้างานเขาเครียดพอสมควร เขาอยากให้คุณติดต่อไปหาเขาก่อนค่ะ The Hermit แต่ตอนนี้เขากำลังยุ่งกับชีวิตตัวเองอยู่นะ แม่บอกเลย เนี่ย King ถือไม้เท้า Temperance ถ้าคุณติดต่อเข้าไปเขาก็จะตอบคุณเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันว่า เขาอยากให้คุณอยู่ในอยู่อยู่ในชีวิตเขาไหม ควีนเหรียญ สามเหรียญ สองเหรียญ The Jade Reverse อยู่ได้นะ อยากให้อยู่แหละ แต่แบบ อย่าเพิ่งมาบีบคั้นหรือแบบทำอะไรให้เขาแบบ รู้สึกอึดอัดใจได้ไหม เขาอยากให้คุณอยู่นะคะ เขาอยากให้เคลียร์ energy อยากให้คุณเคลียร์ energy แล้วเข้าใจเขา น่าจะมีปัญหากันบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันจริงๆแล้วเนี่ย เขาอยากให้คุณอยู่ค่ะเนี่ย แล้วเขาเสียใจนะคะ ถ้าคุณไม่ติดต่อไป แล้วถามว่าอยากอยู่ในสถานะไหนล่ะคะ คุณผู้ชม เริ่มต้นใหม่ ขอ restart หนึ่งใหม่เลย เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ อยู่ในสถานะคนคุยที่คุยกันใหม่ แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปรับตัวเข้าหากัน เนี่ยค่ะ ทำได้ไหมคะ สี่เหรียญ เขาอยากมีคุณอยู่จริงๆ แต่เขาไม่รู้จะทำยังไง คำพูดอะไรที่เขาอยากจะพูดกับคุณคะ ฉันรักเธอนะเพื่อนรักรักเพื่อนแต่อยู่กันแบบนี้ก่อนได้ไหม มันทีมันเหนื่อยอะค่ะเขารอข้อความคุณอยู่ถ้าคุณบล็อกเขาก็ปลดบล็อกหรือไม่ไม่อีกไม่นานเขาจะติดต่อคุณกลับมานะคะ แล้วก็เชื่อมั่นและมุ่งมั่นให้เชื่อใจกันหน่อยเนาะอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะอย่าระแวง และสุดท้ายค่ะการเริ่มต้นใหม่สวัสดีวันจันทร์ คือการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะโอเคค่ะครบทั้งหมดสี่กองแล้วนะคะหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะมันคือการอ่านแบบ general reading นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปอินกับมันหากใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่นมสวิตวิชห้าหกสามห้าห้าหกค่ะลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ